สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองเขลางค์นครนะครับ ทุกชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับ วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 นะครับ ท่านอย่าลืมนะครับไปใช้สิทธิ์ของท่านนะครับ เลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองเขลางค์นคร และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเขลางค์นครนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 28 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็ขอให้ท่านเลือกคนดีนะครับ เพื่อที่จะได้มาบริหารเทศบาลเมืองเขลางค์นครของเราให้มีความเจริญให้มีการพัฒนาให้ดีๆยิ่งขึ้น
แล้วอย่าลืมนะครับในวันเลือกตั้งจะมีบัตรอยู่2สี2ใบนะครับบัตรสีม่วงเลือกตัวนายก สมาชิกทั้ง6ใจบัตรสีชมพูอย่าลืมนะครับ
ที่สำคัญนะครับก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมบัตรประชาชน แล้วก็จำเลขที่ลำดับของตัวเองเพื่อความรวดเร็วในการ เลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
ในนามกกต.เทศบาลเมืองเขลางค์นครขอขอบคุณครับ